รูปเคารพของบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ องค์เนี้ย
ครับ
เป็นรูปเคารพรูปแรกของประเทศและของโลก
ครับ
ที่มนุษย์และเทวดาช่วยกันสร้างอันนี้ครับเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้อง ไม่ใช่ว่าการเชิญวิญญาณทุกคนจะได้เห็น
การเชิญวิญญาณของบรมครูแพทย์ของหลวงพ่อเอิงตอนนั้นเนี่ยเชิญลงมาสถิตที่
หน้านิ้ว
ที่หน้านิ้วไม่ใช่เล็บเล็บนิ้วโป้งนะที่หน้านิ้วโป้ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
หลวงพ่อบ่าวเอิง
ครับ
ได้พบกับดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของบรมครูแพทย์ที่เนี่ยที่เรานั่งคุยกันอยู่นี่
ถูกต้องครับ
ที่พระอุโบสถวัดยนต์สะพานขาว
ใช่ครับ ตอนนั้นเราเป็นเณรน้อยน่ะเดินผ่านท่านก็กลัว
ครับ
กลัวว่าท่านไอ้เณรเนี่ยมือมือข้างนี้เดินมาไอ้เณรมือจับหัวอยู่เราก็กลัว
สวัสดีครับใครไม่เชื่อกูเชื่อนะครับ อี พี นี้ครับยังอยู่ที่วัดสมณนัมบริหารหรือว่าวัดญวนสะพานขาวนะครับกับองค์ตะกุศลปัญโย
เจริญพรสาธุ
อี พี นี้จะว่าด้วยเรื่องของปาฏิหาริย์นะครับปฐมกำเนิดของรูปเคารพบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ องค์แรกของประเทศไทยและคงไม่เวอร์นะครับพระอาจารย์ทักษ์จะบอกว่าเป็นองค์แรกของโลกด้วยที่มีรูปลักษณะที่ชัดเจนมาก
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีมีที่มาของการกำเนิดเนี่ยมหัศจรรย์มากจนอยากจะนำมาเผยแพร่ในเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อโดยส่วนตัวก่อนนะครับองค์ตะ
ครับ
นอกเหนือจากความสามารถทางการรักษาโรคภัยไข้เจ็บของบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยแล้วก็มีคุณูปการเป็นบรมครูแพทย์ที่รักษาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่กราฟชื่นชอบท่านก็คือเป็นคนที่ไม่ได้ถือเอาชาติกำเนิดเป็นตัวตัดสินชีวิต
ใช่
เป็นบุตรของนางโสเภณี
ใช่
ที่ถูกทิ้งที่กองขยะซะด้วยซ้ำไป
ใช่
พัฒนาตนเองจนเป็นแพทย์ จนเป็นบรุจนเป็นบรมครูแพทย์ที่รักษาพระพุทธเจ้าและที่สำคัญคือบรรลุโสดาบันกราฟเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมครับก็คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
หลวงพ่อบ่าวเอิง
ครับ
ได้พบกับดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของบรมครูแพทย์ที่เนี่ยที่เรานั่งคุยกันอยู่นี่
ถูกต้องครับ
ที่พระอุโบสถวัดยนต์สะพานขาว
ใช่ครับ
เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับตามบันทึก
เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็คือมีการประทับทรงลงทรง
อ่า
ของพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ในเนื้อหาหนังสือบันทึกเอาไว้ชัดเจนว่า
ครับ ครับ
หลวงพ่อมีการถามว่าท่านที่มาประทับอยู่ในร่างนี้
ครับ
เป็นใคร
คือใคร
อ่า แล้วตัวท่านเองก็กระเซ้าตอบใช้คำพูดตอบเหมือนกับข้ายียัวเล็กๆนะว่า
ครับ
อ่าแล้วท่านเชิญใครมาล่ะ
ครับ
ก็หลวงพ่อก็บอกว่าเออก็พูดกลับไปว่าเราอาตมาน่ะเชิญพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ก็ใช่แล้วไงเราน่ะคือพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์
ครับ
และทันทีที่หลวงพ่อบอกเอิงถามคำถามแรกคือทุกคนรู้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ไม่ยอมฉันโอสถ
อ่าครับ
แล้วทำไมพระพุทธองค์ถึงไม่ฉันโอสถให้เท่านั้นแหละปู่ชีวกเกิดการร้องไห้ฟูมฟาย
อ่า
เพราะในหนังสือเขียนไว้
ครับ
ว่าท่านร้องไห้ฟูมฟายตีอกชกนมตัวเองเพราะว่าเหมือนกับทำนองว่าทำไมพระพุทธองค์แล้วก็ร้องว่าพระพุทธองค์ทรงทรงไม่บอกเรา
ครับ อ่า
พระองค์ทรงไม่บอกเราทำไมพระองค์ทรงไม่บอกเรา ร้องอยู่แค่นี้ตีโพธิพายเสียใจที่ว่าพระพุทธองค์ไม่ยอมบอกว่าพระองค์ไปโดนอะไรมา
ครับ
จะได้รักษาทัน
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นพระพุทธองค์รู้ดีที่สุดว่าการของท่านนั้นหมดแล้วพญามารได้ทูลขอแล้วท่านก็ท่านก็จะรู้ว่าท่านจะต้องไปละสังขารและดับขันธ์ตรงไหน
ครับ ครับ ครับ
จึงไม่ได้มีการบอกต่อ
ครับ
ครั้งนั้นเม็ดยาเม็ดนั้นที่มีการเล่าเล่าอัดบันทึกเสียงเอาไว้นะเขียนในไว้แล้วก็เอามาเขียนเป็นประวัติเนี่ย
ครับ
ว่ายาที่ท่านทำถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยพอโยนลงไปในบ่อน้ำทิ้งเนี่ยคือไม่มีไม่มีใครบุคคลใดเหมาะแล้วล่ะ
อ่า ครับ
ก็เอายานั้นทิ้งลงไปในบ่อแล้วน้ำมันก็พุ่งขึ้นมาเหมือนกับสองเอ่อสองสองหรือเจ็ดต้นตาลนี่แหละมันพุ่งมันพุ่งสูงขึ้นมามาก
ครับครับ ครับ
และที่สำคัญในสมัยที่หลวงพ่อบอกเอิงได้มีโอกาสไปที่ประเทศอินเดีย
ครับ
ให้เด็กเข้าไปเขาเลยลักลอบเอาขวดผูกเชือก
ครับ
แล้วเอาน้ำมนต์เอาน้ำที่ในบ่อเออจากบ่อนั้นมามาเป็นสตุยามาทำยารักษาโรคคนด้วย
จากบ่อนั้น ครับ การพบกันของหลวงพ่อบ่าวเอิงกับบรมครูแพทย์ในครั้งนั้นเนี่ยท่านพูดคุยกันด้วยภาษาอะไรมีบันทึกไว้ไหมครับ
มีครับมีการใช้เครื่องเสียงกลุนดิกเนาะในเครื่องเสียงกลุนดิกแล้วก็มีเทปเทปอัดเสียงตรงนี้แหละ
อ่า ครับ
ให้ท่านเล่าเล่าภาษาเขาเรียกว่าตามที่ท่านถนัดท่านพูดภาษาไทยปนภาษาบาลี
อ่า
หรือภาษามคธโบราณอ่ะ
ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น กุญแจดอกสำคัญที่ทำให้มีชีวประวัติของพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์จนสืบถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนั้นด้วยความอนุเคราะห์ด้วยความเมตตาของ หลวงพ่อพระมหาวีระวงศ์
สสมเด็จพระสัมพันธวงศ์
สมเด็จมัม สมเด็จว่าสัมพันธวงศ์อายุหนึ่งร้อยปีร้อยหนึ่งปีนี่แหละท่านเป็นผู้ช่วยแปลภาษา
ครับ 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 ครับ
แล้วก็แต่งจากเขาเรียกว่าจากฟังเนาะ
อ่า
จากฟังมาช่วยเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วมาเรียบเรียงถอดถอดความออกมาเป็นเป็นชีวประวัติแล้วก็เรื่องเล่าทั้งหมดที่ปู่ชีวกมาประทับในโบสถ์
ถอด ครับ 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 อืมคือสิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่กราฟสันนิษฐานนะว่าทำให้หลวงพ่อบ่าวเอิงเชื่อสนิทใจก็คือคนในยุคนั้นนะไม่มีใครอย่า
รู้จัก
อย่าว่าแต่ยุคนั้นนะยุคมากไปกว่านั้นอีกสักร้อยปีอ่ะก็ไม่มีใครพูดภาษามคธได้
ครับ
ถ้าไม่ใช่ของจริง
ใช่
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่หลวงพ่อบ่เอิงเชื่อยิ่งก็คือคนที่จะรู้ความหรือรู้จักพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์มีน้อยมาก
น้อยมากใช่
รู้แต่ชื่อว่าเป็นหมอรักษาพระพุทธเจ้า
ครับ
รู้แต่ว่าท่านเป็นคุณทุนหอพระพุทธเจ้าสามข้อที่อาตมาพูดไปเบื้องต้น
ครับ
และทีนี้ที่เหตุมาก็มีการทูลขอตรงตามที่คุณภูลเพนดวงวิญญาณลูกศิษย์ของหลวงพ่อบ่อเอิงท่านแนะนำนะ
ครับ ครับ
ก็มีการถวายตัวพอถวายตัวเสร็จก็ท่านก็รับพานเนาะ
ครับ
รับพานรับเป็นศิษย์แล้วก็ อนุญาตให้รักษาโรคคนแล้วก็อ้างอ้างบารมีความเป็นศิษย์
ของปู่เชวกะครับ
ของปู่ชีวกะได้
ครับ
พอเสร็จแล้วกันนั้นก็ขออนุญาตปั้น
อืม
ปั้นองค์จริงแต่นี่ปั้นองค์จริงเนี่ยมันไม่มีใครเคยเห็นหน้า
ไม่เคยมีใครเห็นใช่ครับ
พอไม่เคยเห็นหน้าหลวงพ่อเอิงเนี่ย ท่านนั่งอยู่มุมนี้แหละ
ครับ
เขาจะมีช่างกรมศิลปากรมานั่งอยู่
อยู่อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับนี่นี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่
นี่แหละครับตรงมุมนี้แหละ ครับที่ที่ประวัติศาสตร์ใช่
ต้นกำเนิดบรมครูแพทย์ชีวกะ
ใช่ก็คือหลังจากวันที่มาประทับทรงแล้วหลังจากวันนั้นก็มีการคือเขามีการไอ้ตรงนี้ผม
ครับ
คลุมเครือเกี่ยวกับเรื่องวันเวลา
ครับ ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องราวในครั้งนั้นคือหลวงพ่อนั่งอยู่ตรงหัวมุมนี้
ครับ
และมีช่างกรมศิลปากรอีกประมาณ สี่ถึงห้า คน
ครับ
รวมถึงช่างโชติสโมสรด้วย
ครับ
อยู่ในในตรงนี้
ครับ
นะก็มีการคือมีทั้งเห็นและไม่เห็น
ครับ
ไม่ใช่ว่าการเชิญวิญญาณทุกคนจะได้เห็น
คือเชิญต้องต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนการเชิญวิญญาณของบรมครูแพทย์ของหลวงพ่อเบิงตอนนั้นน่ะเชิญลงมาสถิตที่
หน้านิ้ว
ที่หน้านิ้วไม่ใช่เล็บเล็บนิ้วโป้งนะที่หน้านิ้วโป้งเชิญรูปของบรมครูแพทย์มาที่นิ้วโป้งของหลวงพ่อหรือว่าของศิลปินเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ เกิดขึ้นจากครั้งแรกเลยที่หลวงพ่อเนี่ยท่าน ผมเชื่อเรื่องคำว่าพลังจิต
ครับ
พลังจิตเนี่ยมัน มันเป็นอจินไตยนะมันมองไม่เห็นได้ด้วยตัวหรอกแต่มันสัมผัสได้สำหรับบางคน
ครับ ครับ ครับ
เขาประมาณว่าท่านมีฤทธิ์อภิญญาเนี่ยท่านอธิษฐานพลังเนี่ยให้ไปใส่ตัวโยมไว้
ครับ
โยมอยากเห็นภาพเนี่ยภาพนี้มันก็เด้งขึ้นมาได้อีกอยากให้ขึ้นตรงไหนก็คือตอนที่เขาเห็นน่ะเขาเห็นหน้านิ้วอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ตอนที่ช่างโชคสโมสรขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ดูที่เล็บอย่างนี้
อ่าดูที่หน้า
แต่ดูที่หน้านิ้วมันก็ขึ้นเป็นรางหน้าก็ยังแปลกใจว่าเขาทำได้อย่างไรเขายังให้เพื่อนช่างเขาดูอะไรดูเลย
ครับ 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 ครับ
พอครั้งนั้นสเก็ตภาพมาแล้วทีแรกเนี่ย
คือนั่งสเก็ตอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ครั้งแรกเนี่ยสเก็ตตรงนี้ก่อน
ครับ
อ่าสเก็ตมาตรงนี้แหละพอก็คือได้ได้อย่างเขาเรียกออกมาเป็นหน้าเขาเรียก
ครับ เป็นเค้าโครง
ทรงจีน
ครับ
เพราะว่าตัวช่างเองใช้มโนบวกเพิ่มเข้าไปจากลักษณะที่หลวงพ่อท่าน
อ่า คิดว่าวัดวัดยวนวัดจีนน่าจะเป็นเหมือนจีน
วัดจีนวัดยวน ต้องเป็นจีนมวยผมก็ต้องเป็นจุกเหมือนกับจอมยุทธอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ครับ ครับ
พอหลวงพ่อเห็นก็บอกไม่ใช่
ครับ
หลวงพ่อบอกเอิงนะไม่ใช่หลวงพ่อบอกเอิงก็พระบรมครูแพทย์ประทับทรงครั้งที่สองบอกว่าไม่ใช่
อ่า ครับ
เราเป็นพระพุทธเจ้าเป็นคนประเทศอะไร
อ่า
พอถึงบางอ้อที่ช่างเนี่ยในนั้นในช่างชุดนั้นนะเป็นช่างลูกศิษย์ของศิลป์พีระศรี
ครับ ครับ
เป็นยุคต้นเลยเป็นลูกศิษย์ที่เป็นของท่านคุณศิลป์พีระศรีที่ปั้นเขาเรียกว่า
ครับ อ่า อาจารย์ศิลปีรศรี
ใช่อาจารย์ศิลป์พีระศรียุคต้นเลย
ครับ
ก็เลยสเก็ตหน้าที่เป็นด้านข้าง คือเปลี่ยนอะ
ครับ
เปลี่ยนจากทรงที่เป็นรูปคนจีนที่มีมวยผมตรงนี้มีคาวแบบคนจีนอย่างนี้มาเป็นหน้าของคนแขก
ครับ อ่า
มีจมูกโด่งด้านข้างโด่งอย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วเอารูปนี้มากลับมานำเสนอให้ร่างทรงเห็นเชิญประทับทรง
ครับ
แล้วร่างทรงบอกอืมนี่ละ
อืม
ใกล้เคียงละท่านบอกว่าใกล้เคียงละ
ครับ อ่า
ก็เป็นที่มาแล้วก็รู้สึกจะเป็นอาจารย์ชื้นมั้ง
ครับ
อาจารย์ชื้นก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ศิลป์พีระศรีเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งเป็นเป็นเพื่อนกันกับคุณโชติสโมสร
ครับ
ที่เป็นผู้ปั้น
ครับ
ผู้ปั้นพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์หนึ่งแล้วก็เป็นผู้ปั้นพระพรหมสหัมปติด้วยหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าช่างฝีมือช่างการหล่อฝีมือไม่ถึงไม่เข้าใจเรื่องการกัดผิวขัดผิวอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
เดิมทีปู่ชีวกเนี่ยเส้นเอ็นเนี่ยเขาเรียกเส้นเอ็นเส้นเลือดที่ขึ้นตามมือนี่มันปูดโปงชัดมาก
อ่าครับ ครับ
แต่พวกช่างที่ขัดแต่งผิวอ่ะความชำนาญเขาพระ
ไม่มี
ไม่มีเขาก็เห็นในพวกนี้เขาก็ขัดเจียจนบางหมด
อ่า ครับ
แล้วตอนนั้นรู้สึกจะมีพระวิษณุกรรมมาประทับทรงอีกครั้งหนึ่งมาตกแต่งแล้วก็เขาเรียกอะไรทรงแล้วล่ะผูรับตา
ครับ ครับ อ่าโสครับ
แล้วก็เอาเขาเรียกว่าเอาไม้เนี่ยตอกไอ้ไอ้ข้างเส้นที่มันเป็นเนี่ยให้มันเน้นชัดขึ้นมาอีก
อ่า ครับ ครับ
อันนี้คือเรื่องเล่า
ครับ
ว่าหลวงปู่เขาเล่าให้ฟังคนโบราณเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้
ครับ ก็เท่ากับว่ารูปเคารพของบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ องค์เนี้ย
ครับ
เป็นรูปเคารพรูปแรกของประเทศและของโลก
ครับ
ที่มนุษย์และเทวดาช่วยกันสร้างอันนี้ครับเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องถ้าคิดว่าอย่างนั้นก็ถูกต้องเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็
ครับ
หลวงพ่อเองต้องอัญเชิญใช่ไหมเทพยดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นผู้ช่วย
ครับ ครับ ครับ
อำนวยการในการแปลภาษาบ้างบาง
ครับ
บาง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 บทหรือบางความ
ครับ
แล้วก็ช่วยในการที่ในการปั้นหรือมีการตกแต่งล่ะ
ครับ
ทางโบราณเขาคนคนเก่าคนแก่ที่เป็นลูกศิษย์เกิดในพื้นที่
ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังอย่างนั้น
ครับ ครับ กำเนิดของบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์กำเนิดที่วัดญวนสะพานขาวปี
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
ทำพิธีหล่อเสร็จสมบูรณ์เป็นรูปเคารพนี่ปีไหนครับ
สองสี่เก้าเก้า
คือตั้งประดิษฐานไว้ตรงนี้
ตั้งแต่ปีสองสี่เก้าเก้ารูปพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ประดิษฐานอยู่ตรงนี้มาโดยตลอด
เกือบเจ็ดสิบปีทั้งเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเป็นบันทึกหรือว่าประสบการณ์ที่องค์พระเคยประสบเองเกี่ยวกับการที่ลูกศิษย์มาขอพรองค์ปู่เนี่ยมียังไงบ้างครับ
อ่า อันนี้เท้าความได้อันนี้ขอขอนำเสนอ
ครับ ครับ
ทางนี้มันเป็นอย่างนี้โยม เรามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่สามเณรปีสามสิบเนี่ย
ครับ
คนที่มาที่เนี่ยมาหาปู่มาไหว้ปู่ขอพรปู่เอาผลไม้มาบูชาแล้วเอาผลไม้บางส่วนกลับไปรับประทานเหมือนกับเป็นยาทิพย์
ครับ
ที่พระโอสถความเชื่ออย่างนั้นเสร็จแล้วก็น้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์ถังที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ ครับ อ่าครับ
เดิมทีนะเป็นเขาเรียกว่าอ่างปูนหินขัดเนาะ
ครับ ครับ
ก็แตกแต่แต่อ่างปูนหินขัดนั้นน่ะใบนั้นน่ะ คนที่เป็นโรคร้ายอ่ะเราไม่เราไม่ขอบอกว่าโรคอะไรแล้วกันเป็นโรคร้ายแต่คุณหมอเนี่ยสั่งให้กลับไปนอนรอความตายที่บ้านอีกสามเดือนตายเนี่ย
อ่าครับ ครับ ครับ
ก็ตัวคนไข้เองไม่สบายเองก็ลุกขึ้นตัวเองสู้ขึ้นมา
ครับ
เพื่อที่จะมา มาหาปู่แล้วก็มาขอพร
ครับ ครับ
มาขอน้ำมนต์ขอความเป็นมงคลกลับไป
ครับ ครับ
ก็หลังจากนั้นเขาบอกหมอบอกว่าสามเดือนตายพอหลังจากนั้นไปสามปีเขายังเอาผลไม้
อ่า
เขายังผลไม้กลับมาไหว้มาไหว้ปู่ให้เป็นการตอบแทนที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้จัดสรรเรื่องราวในชีวิตที่ยังมีเขาเรียกว่ายังเหลือที่เขายังเออยังจัดไม่เสร็จอะนะ
ครับ ครับ ยังเหลืออยู่ ครับ ครับ
ได้เรียบร้อยดี
ครับ
แล้วก็ที่น่าอัศจรรย์ในสมัยตอนที่ หลวงพ่อเจ้าวาดปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ท่านเล่าให้ฟังว่าลูกศิษย์หลวงปู่บ่อเอิงมีคนอยู่คนหนึ่งไม่สบายนอนอยู่บนเตียงล่ะ
ครับ
ติดเตียงมาสามปีสี่ปีนะ
ครับ
อยู่ๆฝัน
ครับ
ฝันเห็นพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์มาบอกว่าเอ้ยมานอนทำไมเองมานอนอยู่นี่ทำไม
ครับ ครับ
ลุกได้แล้วกลับบ้านกลับบ้าน เสร็จแล้วโยมวันนี้ก็ลุกเลย
ครับ
พอปู่ชีวกบอกไล่กลับบ้านลุกขึ้นมาได้หมอว่าแปลกใจนอนติดเตียงมาสามปีอยู่ๆวันนี้อยู่ๆลุกลุกก็ลุกขึ้นเดินกลับบ้านไปเช็คเช็คอาเช็คเอาออกจากโรงพยาบาลเลย
ครับครับ ครับ ครับครับ
นี่คือปาฏิหาริย์ที่ เป็นปาฏิหาริย์ที่หลวงพ่อองค์ปัจจุบันเป็นผู้เล่าถึง
อ่าครับ
เท็จจริงอันนี้ ใช้วิจารณญาณ
อ่า มีคำเคยบอกเล่าว่าบางครั้งท่านไปนิมิตให้คนที่ป่วยเนี่ยมากราบท่านที่นี่อันนี้จริงไหมครับ
จริงครับอาตมาขอยืนยันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ทุกคน
ครับ
บุคคลอย่างกโยมกัดกับอาตมาในวันนี้ที่เรารู้จักกันไม่ใช่บังเอิญ
ครับ
เพราะอะไรเหตุบังเอิญไม่มีในโลกตามที่พุทธศาสนามีการพูด
อ่า ครับก็เชื่ออย่างนั้นครับ
การที่ปู่จะไปเข้าร่างหรือจะไปเข้าฝันนิมิตใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยที่สุดคนคนนั้นต้องมีบุญสัมพันธ์
ครับ
ต้องเคยมีอดีตกรรมที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นศิษย์ที่รักกันมาก่อน
ครับ ครับ
ท่านก็จะไปหาท่านก็จะชักชวนมาเหมือนทำนองว่าพอคนเราเกิดใหม่ก็จะลืมในอดีตกรรมที่ที่เคยมีในอดีตชาตินั่นแหละ
ครับ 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 ครับ
ก็จะไปทบทวนแล้วก็ดึงมา
ครับ
อันนี้อันนี้ตรง
อืมครับ
อืม และโดยโดยทั่วไปก็จะมาแบบนี้ล่ะ
ครับ
คนบางคนไม่เคยมาวัดญวนเลย ก็ใช้แค่ก็ Google
ครับ
Google Map พอ Google Map มาถึงหน้าวัดแล้วก็สัญญามันหลุดไปเขาก็เข้าวัดไม่ได้
ครับ ครับ
ครั้งสุดท้ายนี่เร็วๆนี่ก็มีเด็กรู้สึกจะเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ
ครับ
สิบเจ็ด สิบแปด ปี
ครับ
ปู่ไปเข้าฝันอ่ะเขาบอกว่าเราอยู่ในโบสถ์นะ มาหาเราวัดเราหันหน้าไปทางริมคลอง
ครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็มาคุยให้พ่อแม่ฟังพอคุยให้พ่อแม่ฟังเสร็จเขาก็เอาเขาเรียก Google อ่ะ
ครับ
search หาพอ search หาปุ๊บก็ได้รูปภาพพอรูปภาพมาเขาก็ชี้ไปว่าอันนี้แหละ
ครับ
พอจิ้มเข้าไปก็กลายเป็นว่ารูปปู่ชีวก
โอ้ ครับ
เขาก็มาวนตามหาในวันนั้นคือพอหลังจากนั้นช่วงบ่ายนั่นแหละเขาก็ออกกันมาเลยเขาบอกว่าตอนเช้าเล่าให้แม่เล่าให้แม่ให้พ่อฟังตอนบ่ายพ่อก็พามา
ครับ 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 ครับ
มาถึงหน้าวัดวนอ้อมไปสนามม้าหนึ่งเรื่องไปสี่แยกหน้าวนอยู่สองรอบรอบสุดท้ายเขาเขาเริ่มเหนื่อยแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าขับรถมาไกลสองรถติดและอากาศร้อนเขาก็บอกอธิษฐานกับปู่บอกปู่ถ้ารอบนี้ผมมาแล้วผมไม่เจอผมกลับแล้วนะ
ครับ ครับ ฮะ
พอทันทีที่เขาอธิษฐานเสร็จเขาพูดอย่างนี้ล่ะ เนี่ยเขาก็หันมาก็บอกนี่นี่ไงเขาก็เห็นวัดบนเขารีบเบรกดีว่าไม่มีรถตามถ้ามีรถตามก็คงจะชนท้ายกัน
ฮะ ครับ
เขาก็เข้ามาแล้วเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็เลยบอกอธิบายโยมมันเป็นบุญเป็นกรรมของโยมนะ
ครับ
ที่โยมได้มีโอกาสที่ได้รับนิมิตตัวนี้ที่ได้เจอแล้วก็มาที่นี่
ครับ ครับ ครับ
การที่จะได้รับโอกาสหรือได้ผูกมิตรสัมพันธ์กันกับเทพธิดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องธรรมดา
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็แนะนำโยมกลับไปว่าตอนนี้หนูอายุยังน้อย
ครับ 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 ครับ
หนูยังมีเวลามากมากหรือน้อยไม่รู้แหละรู้แต่ว่าอย่าประมาทแล้วก็รีบภาวนาให้เยอะ
ครับ ครับ อืม
พุทโธก็ได้หรือไม่ก็ปู่ชีวกปู่ชีวกนึกถึงท่าน
ครับ
ให้เกิดเป็นสรณะเอาไว้แล้วเผื่อบางครั้งบางทีเราก็ยังเอาเอาว่าเป็นเขาเรียกว่าองค์ภาวนา
ครับ
เป็นเขาเรียกสมาธิให้เกิดปัญญาให้สามารถประกอบจิตในในในการดำรงชีวิตได้
ครับ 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 ครับองค์ตาครับ รูปเคารพของบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์องค์เนี้ย ที่ย้ำเสมอว่าเป็นองค์แรกของไทยและองค์แรกของโลกที่มีความสำคัญก็คือเอาในเรื่องของโลกวิญญาณก่อน
ครับ
นี่คือรูปเคารพของบรมครูแพทย์ผู้สำคัญของโลกที่มนุษย์ อริยสงฆ์และเทวดาได้ร่วมกันปั้นร่วมกันสร้าง
ใช่ครับ
ประดิษฐานอยู่ที่นี่มาเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว
ครับ
ไม่เคยย้ายไปไหน
ไม่เคยย้ายไปไหนเลยมีมีมีย้ายเดี๋ยวที่มีเคยย้ายในที่นี้คือครั้งบูรณะอุโบสถเมื่อปีสามสิบ
ครับ ครับ
คือมีการรื้อมีการลอกก็กลัวว่าเดี๋ยวตอนนั้นจะปิดโบสถ์หมดเลย
ครับ อะไรหล่น
ใช่กลัวรูปรูปรูปหล่อจะเสียก็จะมีการย้ายเข้าไปที่โรงครัวด้านหลังคือหาที่เก็บที่เล็กๆตอนนั้นเราเป็นเณรน้อยน่ะเดินผ่านท่านก็กลัว
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
กลัวว่าท่านไอ้เณรเนี่ยมือมือข้างนี้แหละเดินมาไอ้เณรนะมือจับหัวอย่างเงี้ยเราก็กลัวก็ทุกครั้งก็จะขนลุกอย่างเงี้ยเนี่ยก็ความรู้สึกเดิมๆก็จะเกิดอยู่ใกล้ท่านก็จะมีความรู้สึก
อ่า ฮะ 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 แต่สิ่งหนึ่งที่ที่กราฟเข้ามานะใครไม่เชื่อกูเชื่อนะ
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งคือในในแง่ของศิลปะก่อนนะ
ครับ
มีชีวิตมาก
ครับ
เหมือนกับคนในชมพูทวีปจริงๆ
ใช่ครับ
เส้นเลือดเส้นต่างๆเหมือนมาก
ครับ ใช่
แววตาเหมือนมาก
ครับ
มีความน่าเกรงขามมีความมีบารมี
ครับ เข้มขลังด้วย
แต่อยากเข้าใกล้เพราะรู้สึกว่าเป็นบุคคลที่มีเมตตาสูงมาก
ครับ ครับ
ครับสิ่งหนึ่งที่กราฟศรัทธาแล้วก็ชื่นชมหลวงพ่อเป๋าเอิงนะครับก็คือนอกเหนือท่านจะเป็นอริยสงฆ์ที่เดินทางตามแนวพระโพธิสัตว์เนี่ย
ครับ ครับ
กราฟว่าท่านเป็นนักประวัติศาสตร์
ครับ
ท่านเป็นนักบันทึกด้วยเพราะว่าอย่างเช่นฐานรูปเคารพของบรมครูแพทย์เนี่ย
ใช่ ครับ
ก็เขียนไว้ว่าบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์
ครับ
องค์สุตบทบวร วงเล็บบ่าวเอิงเจ้าอาวาสวัด
ครับ ครับ
สร้างเมื่อวันที่บอกวันที่เลยนะ
ครับ
ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
บอกเวลาด้วยบอกโอ้บอกหมดเลย
เราละเอียดมาก
บอกใช่ละเอียดมากแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวถ้าตามมาตรงนี้ สิบแปด มีนาคม
ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีปีมะเสง
ตรงภาษา ครับ
เล่าให้หมดเลยว่าได้มาประทับ
คุณยายคุณเป็น คุณบุญเป็น
ทรงยังไงบ้างได้อัญเชิญบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์มาช่วยรักษาโรคต่างๆให้ได้ผล
ครับ ครับ ที่สิบ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
เก้าเจ็ดเวลาสิบเอ็ด
เวลายี่สิบสี่นาฬิกาปีมะเสง
ครับ
ได้ทำพิธีบวงสรวงถวายตัวแนะนำตนเองเนี่ยคือทั้งหมดเป็นประวัติศาสตร์หมดเลย
ครับใช่
อ่ะ
เป็นประวัติ
ทีนี้ก็จะถามองค์ตะ
ครับว่า
การสักการะบูชาถ้าเกิดว่าแฟนเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อจะเดินทางมาสักการะบูชารูปเคารพของบรมครูเนี่ย
ครับ
อันนี้ไม่ใช่บรมครูนะอันนี้คือปู่ฤาษีนารอด
ใช่พรหมนะเรา
บรมครูคือองค์ใหญ่
ใช่
สักการะด้วยธูปกี่ดอกครับ
โดยโดยที่โดยทั่วไปของโยมทั่วไปเข้ามาเขาจะไหว้ธูปเก้าดอก
ธูปเก้าดอก
ใช้ธูปเก้าดอกไหว้
ครับ
แล้วก็จะมีคาถาบอกว่ามีนะโมโพธิสัตว์เออนะโม
อ่า
อ่านะโมชีวโกศิลาสาอาหังการุณิโกเนี่ยแหละก็ว่าตามเสร็จปุ๊บก็มาขอพรต่อ
อ่า อันนี้ครับขอแนะนำเพิ่ม
ครับครับ
อันนี้คือคาถาบูชาก็คือกล่าวคาถานี้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็
ครับ
ถ้ามีรักษาโรคก็ให้พูดต่อ
ครับ
และถ้าเป็นขอขมากรรมคือคนที่เป็นโรคเวรโรคกรรมอ่ะก็ให้กล่าวอันนี้ต่อ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แต่สิ่งที่น่าสนใจที่น้อยคนจะรู้ก็คือ ยารักษาโรคที่อยู่เบื้องหน้าของบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ซึ่งเป็นบรมครูแพทย์ที่รักษาพระพุทธเจ้านั่นคือปูนแดงกับน้ำมนต์
ใช่
เอาปูนแดงก่อนครับองค์ตะความเชื่อว่ายังไงรักษาอะไรได้บ้างมีประสบการณ์ไหม
ปูน มี
อ่าครับ
ปูนแดงเนี่ยเลิกเริ่มเดิมทีที่อาตมามาอยู่วันนี้ปีสามสิบยังไม่มี
ครับ
จนกระทั่งอาตมามาปฏิบัติธรรมเดินตามรอยครูบาอาจารย์แหละคือก็หลวงพ่อบอกเอิงท่านไปหาใครบ้าง
ครับ ครับ
อันดับแรกหลวงพ่อบอกเอิงไปหาหลวงพ่อโอภาสี
อ่า
อันดับที่สองหลวงพ่อบอกเอิงไปหาหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา
เขาสาลิกาครับ
ครั้งนั้นน่ะอาตมาได้มีโอกาสจากญาติโยมคือจากอธิษฐานไว้น่ะ
ครับ
เราเราปฏิบัติธรรมเราฝึกสมาธิฝึกฝึกวิชาเนาะ
ครับ ครับ
มันไม่มีใครมาตรวจถูกตรวจผิดให้เรา
ครับ
เราก็เลยตั้งอธิษฐานว่าหลังจากที่ข้าพเจ้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ของยกพานยกพานถวายหลวงพ่อโอภาสีแล้ว
ครับ ครับ
อธิษฐานโยนไม้เขาเรียกว่าความอันเส้นโกยแล้วอ่ะ
อ่าครับ
ก็ตั้งเอาไว้ว่าถ้าเราได้มีการพัฒนาจิตหรือพัฒนาเขาเรียกว่าเลื่อนชั้นเลื่อนขั้น
อ่าครับ
ขอให้เราได้มีโอกาสไปถวายตัว กับหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา
ครับ
และเราไปในครั้งนั้นก็มาหลังจากที่เราปฏิบัติธรรมมาอยู่ประมาณ ห้าปีติดต่อกัน
ครับครับ
ก็ได้มีโอกาสไปหาหลวงพ่อกบ
ครับ
ก็เลยเชิญปูนกลับมาและช่างพอดีพอดีเลยเอาไอ้พายอันนั้นน่ะ
ครับ
ที่อยู่ใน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 โถเขาเนาะแต่ตอนคนไม่โดนเนื้อปูนเลยอ่ะใจยังคิดว่าไม่มีแล้วไม่ได้กลับมาแล้วไม่รู้จะเอามาทำอะไรประมาณนั้น
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ
พอเราดึงไม้พายขึ้นมานะมีลูกปูนเกาะอยู่ลูกหนึ่งอยู่ที่ปลายเออ
ไม้ขึ้นมา โอ้เลยฮะ
อยู่ที่รูปปลายปลายไม้พาย
อ่า
แล้วทีนี้บอกว่าเราก็อยากได้อะไรใส่
ครับ
ก็วิ่งกลับไปที่สำนักเพื่อจะไปขอพระอบได้พระอบมาแล้วก็ช่างเหมาะเจาะพอดีเป๊ะไม่หกเลย
ครับ ครับเป๊ะ เหมือนหลวงพ่อท่านให้มาเลยครับ
ใช่ก็เลยก็ว่าจะมารักษาลูกคนก็ใส่เอามาใส่
ครับ ครับ
เป็นเชื้อตอนแรกว่าในห้องยังยังไม่มีโถยังไม่มีอะไรจนกระทั่งเมื่อปีปีหกสองเมื่อพุทธาภิเษกเร็วๆเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ก็มีโยมมีจิตศรัทธาเอาปูนมาถวาย
ครับ
เราก็เลยนึกถึงอ่าถ้าอย่างนั้นก็ปูนแม่บุญเรือนที่มีคนให้เรามา
มาผสมอ่าครับ
เราก็ใส่ไปปูนกับปูนปนกันมีฤทธิ์ปูนใช่ไหมก็เลยมาถวายปู่ไว้เผื่อว่าบุคคลใด
ครับ ครับ
ที่เขามีโรคร้ายที่มันเป็นเกี่ยวกับต้องใช้ฤทธิ์หรือบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ครับ ครับ
ก็มารับไป
ครับ
แล้วก็หายไปที่น่าอัศจรรย์ประเภทเขาเรียกกับพิษงูพิษอะไรไม่ใช่พิษงูพิษของแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรพวกเนี้ยเอาไปทาแล้วก็ได้ประสิทธิผล
ครับ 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 ครับ
และตะกี้ที่พูดค้างไว้ในบ่อน้ำมนต์นี้แหละ
อ่า น้ำมนต์
อ่าที่ที่อาตมาเล่าไว้เมื่อตะกี้นี่ว่าคนที่เออหมอไล่กลับไปนอนบ้านเพื่อรอความตายเขาไม่ยอมเขาไปกลัวเนี่ย
ครับ ครับ
เขามาไหว้ปู่มาเอาน้ำมนต์ในเนี้ยไปดื่มไปกิน
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อสามปีให้หลังเขายังมาไหว้อยู่อีกก็คือน้ำมนต์บ่อนี้
ครับ
แต่เดิมทีเขาจะเป็นลูกเก่าลูกเก่าคือใบนั้น ลูกเก่าคือใบนี้อ่า
อ๋ออ๋อครับที่ที่เป็นหินที่เป็น
ใช่ลูกเก่าคือใบนี้
ปูนครับ
ทีนี้ใบนี้มันเกิดรอยร้าวมันแตกไปครึ่งใบน้ำมันใส่ไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
องค์ตาก็เลยทำสำริด
ครับ
ตอนทำสำริดใบนี้สองแสนห้า สองแสนห้ามีทองอยู่สิบบาท
ครับโอ้
มีเงินมีมีเงินอยู่อีกสิบบาท
ครับ
คือเราทำให้มันเกิดเขาเรียกว่าเบญเบญจสำริด
เบญเบญจธาตุ
อ่าเบญจธาตุเบญเขาเรียกว่าสำริดสำริดที่มาจากห้าธาตุ
ครับ ครับ
คือน้ำมนต์เนี่ยใครกินก็คือน้ำมนต์สำริด
สำเร็จ สำเร็จคือสำเร็จ
จะอาทิ สำเร็จทุกอย่างในในการรักษาโรคก็จะเป็นไปตามนั้น
ครับ ครับ
อันดับแรกต้องเชื่ออย่างมี
ครับ
ครับมีมีเหตุผลแล้วก็มีคุณธรรมด้วย
ครับ ครับ ครับพระอาจารย์ครับ
ครับ
กราฟขอเปิด โถน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้แวบๆแอบแอบเห็นกราฟถักให้กราฟเดานะจากจากความรู้ที่ได้ศึกษามา
ครับ ครับ
หินขาวๆนี่คือศิลาน้ำไหมครับ
ใช่ศิลาน้ำครับ
เหมือนเหมือนเหมือนของคุณย่าบุญเรือน
ใช่
เป็นปัทวีธาตุ
เป็นตัทวีธาตุ
แล้วที่เป็นพระหยิบไม่ได้แล้วที่เป็นพระล่ะครับ
อันนั้นเป็นถ้าก็เป็นพระไภสัชแชร์โครุพุทธเจ้าล่ะ
ครับ
คือเป็นของวัตถุมงคลน้ำมนต์นี่เป็นน้ำมนต์ทั่วประเทศไทย
โอเคเป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับที่ต้องบอกว่ามีความอิ่มใจมีความสุขมากเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกไปใน อี พี ที่แล้วคือวัดญวนสะพานขาวแล้วก็รูปเคารพของบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์เนี่ยเป็นหนึ่งในความตั้งใจของกราฟที่อยากนำเสนอที่อยากเผยแพร่เกียรติคุณท่าน ที่อยากจะ ให้คนที่มีความเจ็บป่วยทางกายทางใจหรือว่าส่งกำลังใจไปให้คุณหมอนะครับองค์ตาในยุคที่โรคระบาดกำลัง
ครับ รุนแรง
ครองโลกอยู่ขนาดนี้ก็คือความเชื่อก่อให้เกิดปาฏิหาริย์
ใช่ ถูกต้อง
ความเชื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ถูกต้อง
ก่อให้เกิดสิ่งที่เราไม่คาดหวัง
ถูกต้อง
การเชื่อในสิ่งที่เป็นไปได้การเชื่อในบรมครูแพทย์ที่เคยรักษาพระพุทธเจ้าที่มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์
อืม อืม
คือความเชื่อหนึ่งที่ เชื่อแล้วไม่เสียหลาย
ถูกต้อง
มีประสบการณ์มีการบันทึกจากพระอริยบุคคลไว้แล้ว
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับองค์ตะวันนี้นะครับไหนๆกราฟกับทีมงานก็มาแล้วแล้วก็มีผู้ที่ศรัทธาใน
ครับ สาธรรม
สหธรรมที่มาโดยเจอกันโดยบังเอิญ
ครับ ศรัทธาปู่ชีวกเลยโดยตรง
ขอนิมนต์องค์ตะประพรมน้ำ พระพุทธมนต์
อ่า
จากเบื้องหน้าปู่ชีวกะขอให้มีอานุภาพเหมือนองค์บรมครูแพทย์ได้ประพรมน้ำมนต์ให้กราฟและทีมงาน
ครับ
โดยตัวท่านเองเลยนะครับ
ครับสาธุ นะโมสัตนะสัมยาสัมพุทธาจินัมดาจิทังอัญเจเลจุเลยงทิสาโพหะนะโมสัตนะสัมยาสัมพุทธาจินัมดาจิทังอัญเจเลจุเลจุทิสาโพหะ สาธุเชิญท่านอื่นเข้ามา สัตนัมสัมยาสัมพุทธาจินัมดาจิทังอัญเจเลจุเลจุทิสาโพหะสัตนัมสัมยาสัมพุทธาเอจนัมดาจิทังอัญเจเลจุเลจุทิสาโพหะสัตนัมสัมยาสัมพุทธาจินัมอาจิทังอัญเจเลจุเลจุทิสาโพหะสัตนัมสัมยาสัมพุทธาจินัมดาจิทัง อัญเจเลจุเลจุทิสาโพหะสัตนัมสัมยาสัมพุทธาจินัมอาจิทังอัญเจเลจุเลจุทิสาโพหะ อาตมาภาพขอนอบน้อม พึ่งอำนาจเดชะพระบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยเจ้าทั่วทศทิศอีกทั้งอำนาจบารมีแห่งพระโพธิสัตว์เจ้าท้าวอินพรหมทั้งหลายอีกทั้งพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี พระแม่คงคาเหล่าเทวดาผู้มีฤทธิ์ทั้งน้อยใหญ่ ขอทรงได้โปรดเสด็จมา รับทราบและอนุโมทนาในการประกอบการกุศลแผ่เผยธรรมะ ของพระพุทธองค์และมีการเผยแพร่ชีวประวัติของผู้มีคุณ ของพระพุทธศาสนาในครั้งนี้พระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ ขอทรงได้โปรดช่วยประทานพรช่วยประทานสิทธิ์และช่วยประทานฤทธิ์ปกป้องรักษาคุ้มครอง บุคลากรทางการแพทย์ที่ให้การช่วยเหลืออนุเคราะห์ บุคคลทั้งหลายให้ได้รอดพ้นจากภัยโรค วิบากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงได้หายและสันติ ขออำนาจบารมีคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีกทั้งพระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์โปรดประทานพรให้ทุกทุกท่านจงได้มีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงมีอายุชนสายิ่งยืนยาวนานและมีสติปัญญารู้เท่าทันทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยการทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพรสาธุ
สาธุครับ